สวัสดีค่ะฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเก็บจาวปลวกนะคะ เพื่อไปทำจุลินทรีย์จาวปลวกช่วยในการย่อยสลายซากพืชนะคะ อันนี้เป็นปลวกที่เราเลี้ยงไว้อะค่ะในฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ได้เลี้ยงอะค่ะเป็นธรรมชาติของเขาเขามีปลวกอยู่แล้ว แต่ทีนี้เพราะว่าเราเอารังชันโรงมาวางทิ้งไว้เขาก็จะกัดรังของชันโรงเพราะเป็นรังไม้อะค่ะ ก็เลยลองเลี้ยงดูเผื่อว่าเอามันไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆ วันนี้เราก็จะมาเก็บจาวปลวกกันนะคะรังนี้เก็บไปแล้วค่ะแต่เหลือรังนี้ นี่เลย อันนี้เลยค่ะ จาวปลวกรังนี้เลี้ยงไว้น่าจะหลายเดือนแล้วอะค่ะ 2-3 เดือนได้แล้วอะค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขามาอยู่ใน กระถาง ที่เราไว้สำหรับวางรังชันโรงชั่วคราวอะนะคะ เราก็จะเก็บเอาเฉพาะจาวของเขา ส่วนกระถางก็วางไว้ที่เดิมได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ จาวที่เราจะเก็บนะคะ ก็เก็บเอาไปทำจุลินทรีย์จาวปลวกไว้จะเอาไปย่อยสลายซากพืชนะคะ เพราะว่าในปลวกเนี่ยค่ะ มันจะมีจุลินทรีย์นะคะ ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ช่วยย่อยสลายซากพืชได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปใช้ประโยชน์ค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะนำปลวกมาใช้ประโยชน์นะคะ ต้องเป็นปลวกที่เราสามารถจัดการได้ง่าย เช่นปลวกที่อยู่ตามพื้นดินนะคะ เราก็สามารถที่จะเลี้ยงให้เขาเอาจาวปลวกมาวางไว้ในภาชนะของเราได้ แต่ถ้าปลวกที่อยู่ตามบ้านเรือนเราก็คงไม่สามารถที่จะจัดการให้เขามาอยู่ในภาชนะได้อะนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสามารถจัดการให้เขาเอาจาวปลวกมาไว้ในภาชนะ เราก็จะเอาประโยชน์จากเขาได้ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่สามารถเอาเขามาใส่ไว้ในภาชนะ หรือให้เขาเอาจาวปลวกมาใส่ในภาชนะนะคะ เราก็เอาประโยชน์จากเขาไม่ได้อยู่ดีนะคะ ก็ลองดูค่ะ ถ้าในสวนของเรามีปลวกนะคะ ถึงยังไงเขาก็อยู่อยู่แล้ว อยู่ยังไงเขาถึงจะมีประโยชน์กับเราได้มากที่สุดนะคะ ก็ลองเลี้ยงดูค่ะ อันนี้เป็นจาวปลวกนะคะ เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะเอาไปทำจุลินทรีย์จาวปลวกนะคะ มีหลายหลายอันเลยค่ะที่เลี้ยงไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บเรื่อยๆ เวลาเราจะใช้ประโยชน์นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เยอะค่ะ เวลาเราจะเอาไปใช้ทำจุลินทรีย์จาวปลวกนะคะ ขอบคุณค่ะ